ผู้ที่ได้เห็นคลิปนี้ไม่ว่าเมื่อใด เวลาใด ท่านคือบุตรธิดาคนโปรดขององค์พ่อพระพิฆเนศที่พระองค์เลือกที่จะประทานพรให้ เพราะนี่คือพิธีกรรมแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ชีวิตไร้อุปสรรค บังเกิดความสุข สมหวัง ร่ำรวย ราบรื่น คเณศชยันตี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จักรพรรดิเทวาลัย และจากนี้ทุกคนจะมีพระองค์คอยชี้ทางในชีวิต เพื่อความสำเร็จ เพื่อชีวิตใหม่ และเพื่อดวงใหม่ของทุกคน ในขณะที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา และอาจารย์จะเป็นตัวแทนในการประกอบพิธีแทนทุกคน ในมณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ เข้มขลัง เปี่ยมศรัทธาและปราณีต ดุจเราทุกคนได้ร่วมพิธีด้วยตนเอง
องค์พระพิฆเนศนะครับกวางเศรษฐีสยาม
พระพิฆเนศองค์ประธานในวันนี้ คือพระพิฆเนศเศรษฐีสยาม ที่จะเป็นพระพิฆเนศที่สวยงามที่สุด สำเร็จที่สุด ร่ำรวยที่สุดในสยาม เพื่อประทานพรให้กับเราทุกคน และนี่คือขบวนเสด็จของพระองค์ เพื่อประทับในมณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
โอมกังกนปตเยนะมหาโอมกังกนปตเยนะมหา
อาจารย์เริ่มต้นพิธีด้วยการจุดประทีปเพื่อเป็นฤกษ์เป็นชัย เป็นมงคล โดยเริ่มต้นจากจุดประทีปเบื้องขวา เพราะถือเป็นด้านที่มงคล โดยมีท่านพราหมณ์บัณฑิตโมฮานเป็นผู้สวดมันตรา เพื่อสื่อสารกับเทพเทวาอยู่เสมอ
ज्वालामालिन्यै नमो नमः।
พิธีในวันนี้แดดร้อนมาก แต่ก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ เพราะขณะทำพิธีนั้นได้มีลมพัดเย็นสบายเหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลา ทำให้พิธีในวันนี้มีความสบายอย่างอัศจรรย์ ดุจดังเทพเทวาลงมาสาธุการในงานวันนี้ หลังจากนั่งสมาธิเพื่อเตรียมจิตให้พร้อมในการทำพิธีแล้ว ท่านพราหมณ์โมฮานได้เจิมหน้าผากให้กับอาจารย์ด้วยผงกุมกุม ซึ่งจุดแดงนี้เปรียบเสมือนสมาธิ สติปัญญา และพราหมณ์ผู้สื่อสารกับเทพ ตามด้วยการเจิมด้วยข้าวสาร ที่หมายถึงความงอกเงยงอกงามและอุดมสมบูรณ์ และทุกคนที่ได้ร่วมพิธีในวันนี้ ล้วนได้เจิมจากท่านพราหมณ์ทุกคน พิธีต่อจากนี้คือการสักการะบูชาเทพทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด พระองค์ ทั้งตรีศักติ ตรีมูรติ และเทพทุกพระองค์ พร้อมทั้งอัญเชิญทุกพระองค์ลงมาประทานพรให้กับทุกคนในประรำพิธี รวมถึงทุกคนที่ชมคลิปนี้ ให้ชีวิตจากวินาทีนี้เป็นต้นไป มีแต่ความงอกเงยงอกงาม สมบูรณ์ สมหวัง
स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तास्वतिर्दधातु।
สมปรารถนา
शान्ति ब्रह्म शान्तिः शान्तिः। हरि ओम्। स्वागतार्थे पुष्पाणि समर्पयामि।
และพิธีจากนี้คือพิธีสำคัญ นั่นคือการสรงสนานองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยน้ำปัญจอมฤต โดยก่อนที่อาจารย์จะสรงสนานนั้น อาจารย์ได้ใช้น้ำสะอาดเพื่อทำความสะอาดให้กับพระองค์ก่อน โดยเริ่มต้นที่ฝ่าพระบาท พระกร พระพักตร์ และตามด้วยทั่วพระวรกาย
जलं समर्पयामि।
พิธีสรงสนานพระองค์นั้นต้องใช้น้ำปัญจอมฤตบรรจุในหม้อกระรัดที่เป็นหม้อศักดิ์สิทธิ์ที่มีความหมายถึงความสมบูรณ์ เหลือเฟือ และในขณะที่สรงสนานอยู่นี้ มีความเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่พระองค์จะปัดเป่าอุปสรรคและสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ออกจากชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูคลิปนี้ให้อธิษฐานไปพร้อมกัน ให้สิ่งที่ไม่ดีและอุปสรรคทั้งหลายหายไปจากชีวิตเราจากวินาทีนี้เป็นต้นไป โดยการสรงสนานนั้นเริ่มต้นด้วยน้ำนมบริสุทธิ์ โยเกิร์ต เนยกี น้ำตาล น้ำผึ้ง และท่านพราหมณ์จะเป็นผู้ล้างด้วยน้ำจากแม่น้ำคงคา ที่เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ตามเสมอ
श्रितो घृतं वश्यधाम अनुष्वधमावहमा।
หลังจากที่สรงสนานเสร็จแล้ว ได้อัญเชิญพระองค์ประทับที่แท่นบูชา พร้อมตกแต่งพระองค์ให้สวยงาม อาจารย์ได้ใช้ผงกุมกุมและข้าวสาร เจิมที่หน้าผากของพระองค์เพื่อเป็นสิริมงคล เพราะว่าตอนนี้พระองค์ได้ลงมาประทับในประรำพิธีเรียบร้อยแล้ว
तानि पुष्पाणि नमः। पुष्पं च पुष्पमा
พิธีกรรมต่อไปนี้เป็นการสวดบท หนึ่งร้อยแปด พระนามขององค์พ่อพระพิฆเนศ ซึ่งถือเป็นบทที่พระองค์โปรดปราน และเป็นช่วงเวลาที่พระองค์จะประทานความสำเร็จให้กับบุตรธิดาทุกคน โดยในทุกพระนามที่สวด อาจารย์จะถวายดอกไม้ในทุกพระนามเสมอ และทั้งหมดนี้ อาจารย์คือตัวแทนในการทำพิธีแทนทุกคน
नमः। ॐ अश्रिवत्सलायै।
ॐ महिरिव भोगैः पर्जेति बाहुन्। ॐ महिरिव भोगैः पर्जेति बाहुन्। जा
หลังจากสวดบทหนึ่งร้อยแปดพระนามแล้ว เข้าสู่การถวายเครื่องไหว้สักการะ โดยเริ่มต้นด้วยขนมลาดูโมทกะ เพราะเป็นขนมที่พระองค์โปรดปรานมากที่สุด และมีความเชื่อว่าผู้ใดที่ถวายขนมลาดูโมทกะนี้ จะได้รับพรอันประเสริฐจากพระองค์
स्वाहा। ॐ अपानाय।
และในช่วงเวลาสำคัญนี้ ศิษย์ทุกคนที่ได้ร่วมพิธี ล้วนมีโอกาสถวายขนมมงคลนี้แด่พระองค์ด้วยตนเอง
ॐ गं गणपतये नमः।
และจากนี้อาจารย์อยากให้เราทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ตั้งใจที่สุด เพราะถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่พระองค์จะประทานพรให้กับเราทุกคน นั่นคือการอารตีไฟ โดยการอารตีนี้จะเวียนเป็นทักษิณาวัตรเพื่อให้เกิดมงคลสูงสุด ไฟนี้คือไฟแห่งเทพ ไฟแห่งเทวะ ให้ไฟนี้เป็นไฟที่ทำลายอุปสรรคทั้งหลายในชีวิตทุกคน ให้ไฟนี้ล้างคนไม่ดีออกจากชีวิตของทุกคน ให้ไฟนี้ล้างเหตุการณ์ร้ายๆออกจากชีวิตของเราทุกคน ให้ไฟนี้เป็นไฟแห่งแสงสว่าง แห่งปัญญา นำทางชีวิตเราสู่เส้นทางแห่งความสุข ความสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือ ให้ไฟนี้นำพาเราให้ได้พบกับทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายในที่เราปรารถนา ให้ทรัพย์ในอดีตปรากฏ กัลยาณมิตรในอดีตปรากฏ ให้จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ทุกคนได้กลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ทุกผู้ทุกคนเทอญ
Ganpati Bappa Mangalmurti Mangalmurti.
ชีวิตของเราขับเคลื่อนด้วยความศรัทธา เพราะความศรัทธาคือจุดเริ่มต้นแห่งปาฏิหาริย์ทั้งปวง และอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่า ทุกคนที่ได้ร่วมพิธี ทุกคนที่ได้ฝากดวง และทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ ด้วยหัวใจอันศรัทธา ทุกคนคือบุตรธิดาที่พระองค์เลือก และทุกคนล้วนได้รับพรอันประเสริฐจากพระองค์ โอมศรีคเนสายะนะมะหะ